เดี๋ยวเราก็มาต่อกันในเล่มที่ สิบห้า นะคะ ในวันนี้ก็ตัวอักษรที่เราสุ่มมาได้ก็คือตัว F นะคะ ในเล่มที่ สิบห้า นะ มันจะเริ่มที่ตัว F คำแรกเริ่มเลยแล้วกันเนาะ คำแรกก็คือ furniture ค่ะ furniture คำนี้ก็คือ furniture เนาะ ที่เป็นพวกของใช้ในบ้าน พี่ใช้คำว่า furniture แบบทับศัพท์ไปเลยแล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายกว่าเนาะ คำต่อมาเลยนะคะ คำว่า further further คำนี้เป็นได้ทั้ง adjective แล้วก็ adverb นะคะ จะแปลว่าไกลออกไปค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่า furthermore furthermore จะแปลว่า นอกจากนี้ค่ะ ต่อไปเลยนะ คำว่า future ค่ะ future ตัวนี้ก็แปลว่า อนาคตเนาะ คำต่อมาเลยนะ ขึ้นตัว G gain gain ตัวนี้แปลว่า ได้รับค่ะ น้องๆเคยได้ยินคำว่า no pain no gain ไหม จะแบบใช้กับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาคำว่า gallery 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 จะแปลว่า ก็ gallery อัลบั้มไม่ใช่อัลบั้มสิ gallery ที่มันเป็นศูนย์รวม เอ่อ พวกศิลปะภาพถ่ายต่างๆ คำนี้รู้จักชอบเล่น game ก็แปลว่าเกม คำต่อมาเลย gang ตัวนี้เป็นคำนามนะ จะแปลว่าแก๊ง แบบกรุ๊ป เป็นกลุ่ม ต่อมา gap gap ตัวนี้แปลว่าช่องว่าง โอเค คำต่อไปเลย คำนี้น่าจะเจอตั้งแต่ประถมแล้วนะ garage ใครอ่านกาลกีนี่ตีเพี้ยเลย garage เนี่ยจะแปลว่า โรงรถ โรงรถ ต่อมา garbage garbage ตัวนี้จะแปลว่า ถังขยะค่ะ คำต่อมาเลยนะ คำว่า garden garden จะแปลว่า สวน คำต่อมาคำนี้ก็ง่าย gas ก็คือ gas คำต่อไปเลย gate gate จะแปลว่าประตู คำต่อมาเลยนะ gather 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 จะแปลว่า รวมตัว คำต่อไปเลยนะคะ คำว่า general general แปลว่าทั่วไป ทั่วไป ต่อมาก็เป็น generally ตัวนี้เป็น adverb นะ จะแปลว่าโดยทั่วไป คำต่อไปเลยนะ คำว่า generate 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 ตัวนี้แปลว่าสร้างหรือว่าผลิตค่ะ โอเค พี่ขึ้นแถวใหม่เลยนะ คำนี้ generation generation จะแปลว่ารุ่นนั่นเอง ต่อมา generous generous จะแปลว่าใจกว้าง ใจกว้าง ต่อไปเลยนะ คำว่า genre genre จะแปลว่าประเภท คล้ายๆคำว่า sauce ไหมนะ sauce ชนิดประเภท sauce ใช่ คิดพี่แล้วว่าคือคำว่าอะไรนะ sauce แหละ ต่อไปคำว่า gentle gentle จะแปลว่าสุภาพ น้องๆจะได้ยินว่า เอ่อ gentleman ก็คือสุภาพบุรุษนั่นเอง นี่คำต่อมาเลย gentleman แปลว่าสุภาพบุรุษ จะได้ยินเสียงฝนตกนิดหน่อยนะ บ้านพี่ฝนกำลังจะตก ต่อไปเลย geography geography จะแปลว่าภูมิศาสตร์ ต่อมาคำว่า get get แปลว่ารับมา ต่อไปเลยคำนี้พี่กลัวมาก ghost แปลว่าผี ต่อไปเลยนะ giant giant จะแปลว่าใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่มหึมา โอเค ต่อไป gift gift ตัวนี้จะแปลว่าของขวัญ ต่อไปคำว่า girl แปลว่าเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง โอเค ต่อไปเลยนะ คำว่า girlfriend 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 จะแปลว่า อ่า แฟนที่เป็นผู้หญิง ที่ใช้คำว่าแฟนแล้วกัน แฟนสาว อ่า ต่อมาคำว่า give give จะแปลว่า ให้ โอเค คำต่อไปเลย glad จะแปลว่ายินดี ต่อไปเลยนะ คำว่า glass glass ตัวนี้ อ่า แปลว่าแก้วค่ะ glass แต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น grass จะเป็นตัว R อันนั้นแปลว่าหญ้านะ คำนี้ global global จะแปลว่าระดับโลกค่ะ โอเค ต่อไปเลย คำว่า glove แปลว่าถุงมือ คำตา เออ คำอะไรแลิ้นพัน go แปลว่า ไปนั่นเอง โอเค จบหน้าแรกนะ เราไปต่อกันหน้าสองเลย คำว่า goal แปลว่าเป้าหมาย goal แปลว่าเป้าหมาย แล้วก็คำต่อไปคำว่า God God แปลว่าพระเจ้า ต่อไปคำว่า gold จะแปลว่าทอง ทองคำอะไรเงี้ย ต่อไปคำว่า golf golf ก็คือ golf ค่ะ ต่อไป good แปลว่าดี goodbye แปลว่าลาก่อน ต่อไปคำนี้ goods ไม่ได้แปลว่าอาหารนะ goods ตัวนี้แปลว่าสินค้า คำนี้ govern เป็น verb จะแปลว่าปกครอง ต่อไปคำว่า government government จะแปลว่ารัฐบาลค่ะ คำนี้พี่รู้สึกว่าเจอบ่อยนะไอ้ government เนี่ย กับ environment อันนี้เจอบ่อย ต่อไปเลยนะคำว่า governor ค่ะ governor จะแปลว่า แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าผู้ว่าราชการ โอเค คำต่อไปนะ คำว่า grab แปลว่าถือ เป็น verb ค่ะ ต่อมาคำว่า grade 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 ตัวนี้แปลว่าระดับชั้น โอเค ต่อไปเลยนะ คำว่า gradually gradually แปลว่าค่อยๆ ต่อไปคำว่า graduate graduate จะแปลว่าจบการศึกษา โอเค ต่อไปคำนี้ grain grain จะแปลว่าเมล็ดพันธุ์ค่ะ ต่อไปคำว่า grand grand ตัวนี้แปลว่ายิ่งใหญ่ Miss Grand Thailand ไม่ใช่ละ ต่อมาคำนี้น้องๆรู้จักแน่นอน grandfather grandfather ก็คือพ่อใหญ่บอแมน grandfather แปลว่าปู่ หรือว่าตาค่ะ ต่อไปเลยนะ มี grandfather และก็ต้องมี grandmother แปลว่า ย่า หรือยายนั่นเอง พี่ขึ้นแถวสองเลยนะ โอเค ต่อไปคำนี้รวมกัน ปู่ย่าตายาย grandparent grandparent แปลว่าพ่อปู่ย่าตายายแหละ แบบพ่อแม่ของพ่อแม่ <laughs> พ่อแม่ของพ่อแม่ว่าซั่น ต่อไปคำว่า grant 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 คำนี้แปลว่ายินยอมค่ะ แปลว่ายินยอมนะ ต่อไปคำว่า grass grass ตัวนี้แปลว่าหญ้าค่ะ หญ้าแบบหญ้าเขียวๆนะบ่แม่นหญ้าที่เป็นเอ่อ เมียของปู่เด้ ต่อมาคำว่า grateful grateful จะแปลว่า ปลื้มปิติค่ะ ปลื้มปิติ อ่า ต่อไปเลย gray gray แปลว่าสีเทา gray ต่อมาเลยนะคำว่า great great จะแปลว่ายอดเยี่ยมค่ะ ยอดเยี่ยม ต่อมาเลย green จะแปลว่า สีเขียว ต่อไปเลยนะ คำว่า greet greet จะได้ยินบ่อยๆคำว่า meet and greet ก็คือแปลว่าพบค่ะ ต่อไปเลย grocery grocery จะแปลว่าร้านร้านขายของชำค่ะ ร้านขายของชำ ต่อไปคำว่า ground ground จะแปลว่าพื้น on the ground โอเค ต่อไปคำว่า group แปลว่ากลุ่ม นี่ คุ้นๆกันอยู่แล้วคำนี้ ไปคำว่า grow grow แปลว่า ปลูก ต่อไปอีกคำหนึ่ง growth growth จะแปลว่าเติบโตค่ะ ต่อไป guarantee ก็คือการันตีนั่นเอง guarantee ต่อไปคำว่า guard guard ก็คือเป็นได้ทั้ง noun แล้วก็เป็นได้ทั้ง verb นะคะ จะแปลว่าป้องกันหรือว่าเอ่อถ้าเป็น noun เนาะก็จะแปลว่าผู้รักษาความปลอดภัยนะคะ เป็นการ์ด ต่อมาคำว่า guess guess จะแปลว่าเดาค่ะ ต่อมาอีก guest หนึ่ง guest ตัวนี้แปลว่า แขก หรือว่าลูกค้านั่นเอง ต่อมา ใกล้จบแล้ว guide guide จะแปลว่าแนะนำค่ะ หรือถ้าเป็นนามก็จะเป็นเอ่อผู้นำท่องเที่ยวเนาะก็คือไกด์มัคคุเทศก์นั่นเอง ต่อไปเลย guilty guilty จะแปลว่ารู้สึกผิด คำนี้น่าจะเจอบ่อยนะ ในพวก A-level อะไรเงี้ย เจอบ่อยอยู่ guilty แล้วก็ใน TGAT part ที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ part ที่มันเป็นเติมประโยคอะ part แรก ๆ เลยอะ ก็น่าจะเจอ guitar ก็คือกีตาร์นั่นเอง ต่อไปคำว่า gun gun ก็คือปืน ต่อไปเลยนะคำว่า guy คือผู้ชาย ต่อไปคำนี้ gym ก็คือยิมนั่นเอง โอเค คำต่อมาเลยนะ habit จะแปลว่านิสัย ต่อมาคำว่า hair คือผมนั่นเอง คำสุดท้ายก็คือ half แปลว่าครึ่งนั่นเอง เรียบร้อย ใครจดไม่ทันหยุดคลิปเอานะ ก็หมดไปแล้วนะสำหรับเล่มที่ สิบห้า ของเราเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะ น้องๆ ภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่ง่ายมากถ้าเราทำแบบจำคำศัพท์ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่าเราจะทำได้เยอะจริงๆ ถ้าสมมติเราแบบมีคำศัพท์ในหัวเยอะเนาะ ก็ถ้าใครอยากแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ